สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ อาจารย์คง จะขอพาท่านผู้ฟัง ย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์อันไกลโพ้น สู่ยุคสมัยแห่งการเริ่มต้น ยุคแห่งการต่อสู้ของเหล่าวีรบุรุษ เพื่อวางรากฐานแห่งอิสรภาพและความเป็นชาติให้แก่พวกเราชาวสยาม เรื่องราวที่อาจารย์คงจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ คือ ตำนานการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย รุ่งอรุณแห่งความสุขครับ ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่กรุงสุโขทัยจะรุ่งเรืองเฟื่องฟู จนกลายเป็นราชธานีแห่งแรกของชาวสยามนั้น ดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำยมน่านของเรา โดยเฉพาะเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนครหรือนครธม น้ำเมืองสุโขทัยในขณะนั้นได้ถูกปกครองโดยขุนนางขอมผู้หนึ่ง ที่มีนามตามจารึกว่า ขอมสบาดขโลนลำพง ว่ากันว่าการปกครองของเขานั้นได้สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ และเก็บภาษีอากรอย่างหนักหน่วง จนทำให้ชาวสยามที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นต้องอยู่อย่างยากลำบาก ในการครั้งนั้น ได้บังเกิดวีรบุรุษชาวสยามขึ้นสองพระองค์ ผู้มีบารมีและหัวใจอันกล้าแกร่ง ทั้งสองพระองค์เป็นสหายรักกัน และเป็นผู้นำของคนไทยในเวลานั้น พระองค์แรกคือ พ่อขุนบางกลางหาว ท่านเป็นเจ้าเมืองผู้เก่งกาจ ปกครองอยู่ที่เมืองบางยาง ซึ่งสันนิษฐานกันว่าอาจจะอยู่ในเขตจังหวัดพิษณุโลกหรือเพชรบูรณ์ในปัจจุบัน และอีกพระองค์หนึ่งคือ พ่อขุนผาเมือง ท่านเป็นเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ ปกครองอยู่ที่เมืองราช พ่อขุนผาเมืองนั้นมีศักดิ์และบารมีสูงส่งยิ่งมัก ถึงขนาดที่กษัตริย์ขอมผู้ครองนครธมนั้นยังต้องทรงยำเกรง และได้พระราชทานพระราชธิดา คือนางสิโครมมหาเทวี พร้อมกับพระนามอันสูงส่งคือศรีอินทรปตินทราทิต และที่สำคัญคือ พระขรันชัยศรีอันเป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจ มามอบให้เพื่อผูกสัมพันธ์ไมตรี แม้ว่าพ่อขุนผาเมืองจะมีความผูกพันกับราชสำนักขอม แต่สายเลือดและความรักในเผ่าพันธุ์ชาวสยามนั้น ก็ย่อมยิ่งใหญ่กว่า เมื่อท่านเห็นว่าชาวสยามกำลังถูกกดขี่ข่มเหง และเห็นว่าบัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ที่ชาวสยามจะเป็นไทยแก่ตัว สองสหายผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง จึงได้ตกลงปลงใจ รวบรวมไพร่พลชาวสยามที่มีหัวใจรักอิสรภาพ เพื่อกระทำการอันยิ่งใหญ่ นั่นคือการปลดแอก ขับไล่อิทธิพลของขอมออกจากแผ่นดินสุโขทัย เมื่อสบโอกาสอันควร กองทัพของสองพระองค์ก็ได้เคลื่อนพลเข้าโจมตีเมืองสุโขทัย ในการรบครั้งนั้น พ่อขุนบางกลางหาวได้เข้าต่อสู้กับขอมสบาดขโลลำพงอย่างดุเดือด จนในที่สุด กองทัพของชาวสยามก็ได้รับชัยชนะ สามารถขับไล่ขอมสบาดขโลลำพงออกไปได้ และยึดคืนเมืองสุโขทัยกลับมาเป็นอิสระได้สำเร็จ และณวินาทีแห่งชัยชนะนี้เองครับท่านผู้ฟัง ที่ได้บังเกิดเหตุการณ์อันเป็นที่จดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ซึ่งแสดงถึงคุณธรรมอันประเสริฐของบรรพบุรุษของเรา พ่อขุนผาเมือง ซึ่งตามศักดิ์แล้วถือว่าเป็นผู้มีบารมีสูงกว่า และเป็นผู้มีสิทธิ์อันชอบธรรมในเมืองสุโขทัย ได้เสด็จเข้าสู่เมืองสุโขทัยก่อน แต่แทนที่พระองค์จะทรงสถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ ท่านกลับแสดงซึ่งน้ำใจอันยิ่งใหญ่ เมื่อพ่อขุนบางกลางหาวเสด็จมาถึง พ่อขุนผาเมืองได้ทรงกระทำการอันยิ่งใหญ่คือ ทรงมอบเมืองสุโขทัยนี้ให้กับสหายรักของพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ยังได้ทรงถอดพระนามอันสูงส่งที่ได้รับมาจากกษัตริย์ขอม คือพระนามศรีอินทราทิต พร้อมกับมอบพระขรันชัยศรี สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาว ขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย ให้ทรงมีพระนามอันเป็นมงคลว่า พ่อขุนศรีอินทราทิต นี่แหละครับท่านผู้ฟัง คือจุดเริ่มต้นแห่งรุ่งอรุณแห่งความสุข อันเป็นความหมายของคำว่า สุโขทัย มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยการแย่งชิงอำนาจระหว่างคนไทยด้วยกันเอง หากแต่มันเริ่มต้นด้วยมิตรภาพ และการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของสองวีรบุรุษ พ่อขุนผาเมือง ทรงเลือกที่จะสละซึ่งอำนาจ เพื่อมอบความเป็นใหญ่ให้กับสหายผู้เหมาะสม นี่คือคุณธรรมอันประเสริฐที่เป็นรากฐานอันมั่นคง ทำให้อาณาจักรสุโขทัยสามารถเจริญรุ่งเรือง และเป็นแผ่นดินแห่งอิสรภาพของพวกเราสืบต่อไป สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ